กับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่าน นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยม เป็นเหรียญนะฮะเหรียญแต่ก่อนที่เคยทำไป 3-4 อันเป็นผงนะครับ แต่อันนี้เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ ลูกค้าเลือกแบบเองเคยทำไปหลายครั้งแล้วครับก็ชอบลายลักษณะแบบนี้ก็เลย ทำเป็นน่าจะไปเข้าเซตกันนะจะได้เหมือนกันทั้งหมดของเซตที่เขามีนะ ก็จะเป็นลายแกะลายธรรมดาแข้งสิงเนี่ยนะครับ ขอบเล็กๆนะฮะ ก็ลายก็แข้งสิงรอบนะครับก็ข้างๆก็จะเป็นลักษณะแบบที่เห็นนะครับ แข้งสิงแล้วก็ปาดปาดนะครับนิดนึงนะฮะ ข้างๆก็ห่วงสามรอนติดไข่ปลาเพื่อความแข็งแรงแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับแล้วข้างหลังก็เป็น เหมือนจะเป็นแข้งสิงในแผ่นหลังนิดๆนะฮะ กรอบของแปดเหลี่ยมอันนี้อยู่ที่ใช้ทองอยู่ที่ 3.79 กรัมนะประมาณสลึงหนึ่งนะ เคยทำแต่เนื้อผงไปอันนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญทองเหลืองนะ เป็น ตัวเหรียญเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมพระมารดาเจ้าแห่งดวงดาวศาลเจ้านาจานะครับ ซาไท้จื้อชลบุรีเรานี่เองนะตรงอ่างศิลานะครับ เป็นเหรียญแต่ลงยาหรือทำอะไรสักอย่างเป็นสีม่วงเป็นเหลือบๆนะครับ อันนี้สวยกว่าที่เป็นผงเยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เป็น สำหรับ อันนี้นะฮะ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวผมจะ เอาไว้อยู่หลังคลิปเลยนะครับผมส่วนช่องทางติดต่อ QR code ผมจะขึ้นไว้ตรงช่อง ตอนแรกของคลิปนะครับก็สแกนเข้ามาคุยกันได้นะครับทักเข้ามาคุยถามรายละเอียดกันได้เป็นช่องทางที่ตอบเร็วที่สุดหรือท่านใดสะดวกช่องทางอื่นนะก็เลื่อนลงใต้คลิปนะครับ มันจะมีช่องทาง LINE แอด โทรศัพท์นะฮะ Google นะครับ Facebook ก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับก็แอดเข้ามาโทรมาคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ